เหมือนจะ reject อะ เฮ้ยขายได้
ขายออกคู่เลยอ่ะ
สวย ขายออกขายออก เอ๊ะแสดงว่าวันนี้เราดวงดีเรางานถ่ายเรารุ่งแน่นอน
ใช่
<laughs>
แวะไปดูกันเผื่อเจอลูกค้า
ลูกค้ากาลาดกาลาดต้องมี
เอ้ยนี่เราต้องแวะร้านเสื้อก่อน
ที่จริงหมอก็น่าจะใจดีนะหมออะ
รถคันแดงเขาบอกว่าคนขับ
อ๋ออันนี้คือที่ทำงานใช่ไหม
คันแดงคือคนรวย
เซนตาโนด้วย
พร้อม
<laughs>
สวัสดีครับ
อุ๊ยผมสีเดียวกันเลยอะ
ใช่สามคนสีคล้ายๆกันเลยอ่ะ ทำไมขำแห้งจังเลยครับ
เปล่าครับ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อจิมมี่ครับ
จิมมี่
จิมมี่
ชื่อจิ้มลิ้มจังขอจิ้มหน่อยได้ไหม
ไม่เอาครับผมไม่อยากมีปัญหากับตาเรือง
โอ้
เอ้ย งั้นมีสัก2,000ไหม
งั้นเอาตรงๆเลยนะขอ2,000ได้ไหมครับ
ขอ 2,000ได้ไหมคะ
ให้ชุดนักเรียนเบอร์อะไรบอกก่อน
ชุดนักเรียนเบอร์ร้อยนิดๆร้อยนิดๆอยู่โรงเรียนอะไรดีกว่า
โอยะโอยะครับ
อ๋อโอยะ 2,000 มีเปล่า
โอยะอยู่ร้อยนิด
ลอยเลยอ่ะมันเป็นแจ็คเก็ต
ๆ 149 149
คนรู้จักเออคนรู้จักก็ต้องไถ่แหละ
นี่ โอเค เจอแล้วนะ2,000ครับ
ไหนโอยะ
ไหนอ่ะ
ไม่เจอโฮเซนเนี่ย
เลื่อนเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกอีก
ผู้ชายกับผู้หญิงมันจะไม่เหมือนกัน จิมมี่โอเวอร์เอาเหรอ
มันจะเป็นแจ็คเก็ต
ที่หนึ่งมันจะเป็นแจ็คเก็ตใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นแจ็คเก็ต
คนรู้จัก ฝนตกไหมคะที่บ้านอะ
หลอกผมโดนหลอกละ
ไม่โดน
ปีไหนอะปีอะไรอะ
ที่หนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
เอ้ยอยากโดนรับน้องหรือเปล่า
มันเป็นเสื้อแจ็คเก็ตอันเมื่อกี้ ที่มันเป็นแจ็คเก็ตอะมันเป็นแจ็คเก็ตอะค่ะ ไม่ใช่ นั่นนั่นสีเขียวเมื่อกี้ อันนั้นแล้วก็เลื่อนไปค่ะ อ้าว ทำไมไม่มีอะ
คุณมี่โกหกละ
ไม่ได้โกหกไม่นึกว่ามันเป็นสูตรนี่อันนี้อันนี้อันนี้ ลองหาดู
<laughs> ใช่เหรอเออใช่เหรอพี่
เจอไหมไม่มีไม่ใช่
<laughs> แรกๆอะ
คุณมี่โกหกคุณมี่โกหก
เอ้ยนี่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  เมื่อกี้เหมือนแบบว่ามี่กำลังขับรถมาแบบลื่นๆปื๊ดๆแล้วสักพักก็โดนแบบว่า โดนวางสไปร์แท็บอะพอพูดชื่อบุญเรือง
เอ้ยเมื่อกี้ <laughs> สีแดงๆอ่ะอันนั้นนั่นนั่นอ่ะใช่ครับ
ไม่ได้ครับ
เอ้า ทำไมของผู้ชายมันไม่ได้
นี่ไงเมื่อกี้หรือเปล่า
โอเคดูหลอกซ้ำหลอกซ้อนหลอกซ้อนเงื่อน
แล้วคนที่ตอบทวิตนี่ใครวะเมื่อกี้อ่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
เออ
เจอไหม
กดไลค์ก่อน
มี่ว่ามันน่าจะต้องแบบว่าอยู่ในเลขประมาณ1,000หรือว่า2,000นี่แหละน่าจะกระเป๋า85
<laughs>
หูดับปะวะทำไมเขาไม่พูดวะ
ฮัลโหลได้ยินไหมมี่บอกว่า น่าจะเลขประมาณ1,000หรือ2,000กระเป๋า85
อยู่ดีเขาก็เงียบงงวะ
นั่นแหละสีเขียว
วันนี้เราจะหาเจอไหมเนี่ย
โอ้
เอ้ยอยากเรียนหนังสือเนี่ย
หนังสืออะไรเหรอ เอ้ยเมื่อกี้หรือเปล่า
โอเคหลอกล้ำหลอกซ้อนหลอกซ้อนเงื่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน
<laughs> ไม่ใช่
ไหน
ไม่มี
ไหน
เรารีบเลื่อนไงก็เลยหาไม่เจอ
ไม่ใช่เขาไม่ใจดีไงเขาเลยไม่เจอ
จริง
เออ
ถ้าเขาใจดีกระเป๋า 85เจอแล้ว
ถ้าแบบ เออ ถ้าแบบว่า85กับ77ก็คือเจอแล้วป่ะเนี่ย
ถูกมันไม่ใช่ฮู้มันเป็นแจ็คเก็ต
เออเป็นแจ็คเก็ต
ทำไมอยู่ดีสองคนนี้เขาก็เงียบวะ
แจ็คเก็ตเหมือนที่ฮันใส่อ่ะ
งง ฮัลโหลมีคนอยู่ไหม
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
อ่าได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับเมื่อกี้มันเสียงดับนะเงียบเงียบ
อ๋
ก็คือ
ไป
อ
ก็คือแบบว่าถ้าแบบถ้าบอกอะไรนะถ้าเราบอกก็คนละ2,000ใช่ไหมแต่ถ้าแบบว่าเปลี่ยนไม่ได้อะตำรวจปรับ5,000 60 นาทีเลยนะ
ใช่ จะยอมให้ปรับ5,000หรือเปล่า
โอ้เฮ้ยชุดนักเรียนไปไหนวะ
เอ้ย
เอาออกแม่ง
อยู่ในตู้เสื้อผ้าที่บ้านนะอยากให้หยิบให้เอาเปล่า
เอ้ย
<laughs>
ผมโดนพี่โทนี่เล่นครับไม่เอาดีกว่า
เหมือนโดนสกัดขาอีกหนึ่งคน
โดนขู่อ่ะ
น่าจะเลข89นะ ถ้าจะไม่ผิด
โอเค โอเค89สงสัยจะเล่นกระเป๋า
ไม่ใช่กระเป๋าอะ85อ้าวแสดงว่าเราได้ยินนะนี่
อ่ะ ใช่เหรอครับงง
เจอไหม
โดนคู่ เนี่ยอันเมื่อกี้แจ็คเก็ตเมื่อกี้สีส้มอ่ะอันนะ เออเนี่ยเห็นไหม
นี่ไงเห็นไหม
มาแล้วแล้วเด็ก
สีขาวสี
บอกแล้ว
โอยะ
ขาวสีขาว
เราอยู่ปีหนึ่งใช่ไหม
ปีหนึ่งสีขาว
นะครับ
นี่ไงพี่ปีห้ากับพี่ปีสองจะรับน้องปีหนึ่ง
อันอีกอันนึง
นี่อ่ะ
อันที่มันเป็นแถบขาวอ่ะ
มันมีแค่สองตัวเนี้ย
น่ะอันนี้ไงตัวนี้ไง
ไม่ใช่ อัน
เนี่ย
นี่
นี้อันนี้อันนี้
เนี่ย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 ใช่
โอ้เหมือนโดนตกมา
น้องปีหนึ่งพร้อมจะโดนรับน้องหรือยัง
แล้วภาษาอังกฤษนี่พอได้ไหม
ได้ครับอย่างสีเหลือง
แมงโก้
<sighs> จบละ คือเราไม่เป็นอ่ะ
เรียนเป็นคนละที่กันดีเท่าที
<laughs>
ทำไมต้องใส่หูฟังที่คอด้วยอ่ะ
ผมเป็นคนชอบฟังเพลงครับเป็นคนชอบฟังเพลงแบบ
เราหูหนวกเหรออ๋อนึกว่าหูหนวก
ใส่ปีสามค่ะไอฮันปีสามแล้ว
อันนี้หนึ่ง แล้วภาษาเกาหลีนี่พอได้ไหม
ละ ได้ครับ
อย่างเช่นพี่ชาย
โอปป้า
เชด
เออ
เออ
ถ้ากบอ่ะ
อบอบ
อบอบ
แล้วถ้าร้อนอ่ะ
อบอ้าว
เจ็ดอ่ะ
ถ้าไก่อ่ะ
กระตาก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 
สวัสดีคุณบอลด้วยค่ะข้าวเดี๋ยวรอใกล้จะหมดก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
ไม่ใช่เหรอไก่ไม่ใช่กระตากกระตากกระตากเหรอ
โอ๊ะโอ่งไง
เดี๋ยวอบโอ่ง
อ๋ออบโอ่งก็คืออบในโอ่งใช่ไหม คนที่ไหนนี่ แต่ถ้ากบอ่ะ
คนมากบอีกแล้วเหรอ ผ่านไปแล้ว
ใช่ อ้าวเหรอ
อบโอ่งอ๋อไก่
เออไก่มันอบฟางได้ไหมอ่ะ
ฟัง
ไก่อบฟาง
ไก่อบฟางไก่อบโอ่งก็มีไม่ใช่หรอ
แล้วถ้าเพลงอ่ะ
ยากเลย
เออแสดงว่าเรานี่ไม่ใช่ภาษาเกาหลีจริงนะเนี่ย
ไก่ไก่มันอบ
แล้วถ้าเพลงอ่ะ
อบเอาแครอทมาฝาก
เออจะรั่ว เอาพี่ชายสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยอยู่โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
หาคุยกับโจรนะครับ
อยู่ สวิตเซอร์แลนด์ครับ
ว้าวสุสุรันเด็กสุสุรันนี่เขาบอกว่าหล่อเนี่ย
เฮ้ย สุสุรัน
หาคุยครับระวังโดนใส่ตังค์นะครับ
สุสุรันโดนโอยะลุมอยู่นะตอนเนี้ย
ไม่มีให้ถ่ายดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเกินไป เราก็พูดเกินไปพูดซะไม่กล้าเปลี่ยนชุดเลย
ไหนลองเปลี่ยนชุดนี้รู้หรือเปล่าว่าเลขสูตรอยู่เลขไหน
อืมไม่รู้เหมือนกันนะที
ให้บอกไหม
ไม่เป็นไรครับจำได้อยู่เดี๋ยวเสียตังค์
เสื้อ 85กางเกง77ครับ
ใช่ครับ นี่ฟรีเลยนะไม่คิดเลยไม่คิดตังค์เลยแม้แต่นิดเดียวแล้วเราอยู่ปีอะไรอ่ะ
ใส่ปีอะไรดีอ่ะ อยู่ปีหนึ่ง
อยู่ปีหนึ่งเราก็ต้องใส่แบบไม่มีแถบ
โอเค
อันนี้เด็กนอกเรียนมาต้องโดนนะรุ่นพี่ยอมเหรอ
ใช่ เดี๋ยวต้องโดนรับน้องนะอย่ารู้หรือเปล่า
ออกไม่ได้นะยังไม่ได้ตังค์
ไปก่อนครับ
เอ้ยเดี๋ยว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 
ไปรีบไปไหนอ่ะ
หึ
ใช่ใช่
หึไปละ
รีบไปไหนรีบไปไหน
รู้หรือเปล่าว่าร้านนี้มันเก็บค่าเข้า
ไม่รู้เลยเมื่อวานมาไม่เห็นโดนเก็บเลยอ่ะ
<laughs> จริงเหรองั้นวันนี้เก็บแล้ว
เอ้ย
ใช่เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับต้องวันนี้เท่านั้น
เพิ่งมาวันที่สองเอง ตาม
ใช่เหรอ
เอา
ไปเก็บที่จีเหล็กนะ
อ๋อชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ชื่อใครบ่าชื่อใครบ่าชื่ออะไรครับ
ใครบะ ชื่อมีมี่ครับ
มิมี่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วอีกคนนึงอ่ะ
ชื่อฮันนี่ครับ
ฮันนี่กับมิมี่เหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
โอเคโอเคครับไว้เจอกันถ้าเจอเจอค่อยมาเก็บนะพรุ่งเนี้ย
ได้ครับ
อ่าใช่
ได้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ครับ
ใครบะ
ไปร้านอื่นดีกว่า
ใครบะคายาชิ
ฮะ ไม่ใช่นะ
เอาเหรอ เอ้ยคุณชื่ออะไรอ่ะ คุณหัวฟ้า
มีหูแมวด้วยอ่ะตั้งรักอ่ะ
ครับว่าไงครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบอร์ลินครับเบอร์ลิน
อุ้ยเบอร์ลิน
เบอร์ลิน แบบว่ากรุงเบอร์ลินหรือเปล่าใช่ไหมที่เป็นชื่อเมืองหลวงอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าเราก็เป็นคนต่างประเทศอะดิ
ใครบอกใคร
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ้าว
ชื่อเทพไปงั้นนะครับ
อ๋อตั้งชื่อเท่แล้วอยากเท่กว่าเดิมหรือเปล่า
ทำไมครับ
ฮะ อยากเท่กว่าเดิมไหม
ถ้าเสียตังค์ไม่เทนะไม่เอานะ
อันนี้ไม่ว่าเปลี่ยนร้านเหอะจริงร้านนี้มันไม่ขลังแล้วอ่ะไปเถอะ
ไปไปไป ไอฮันแบบว่าฟ้าร้องอ่ะไอฮันอยากไปแล้วอะ
เพราะว่าเนี่ยมีจิมมี่อยู่
ติดมันนี่ใคร ฟ้าร้องอ่ะจะไปแล้วอ่ะ
นี่อันนี้ขายได้ไหมหรือว่าเราขายไปแล้ว
เหมือนเราจะขายไปแล้วปะ โอ้ขายไปแล้ว ฮันแบบว่าฟ้าร้องอ่ะ ฮันมีเรื่องจะบอกอะแบบว่าฟ้าร้องไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใช่ของมี่ก็เหมือนกันร้องดังมากเลย
<laughs> เอาไงอ่ะ
อุ้ยคนเยอะอะ
งานนี้เสร็จไอฮันน่าจะบินแล้ว นาย นายนายนาย พี่ชายครับ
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 ว่าไงครับ
พอจะ
ชื่ออะไรคะอุ้ย
มีสักพันหนึ่งไหมคะอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าจังเลยค่ะ ได้ไหม
เป่าเบอร์แล้วครับ
กระเป๋าเบอร์77ค่ะแล้วก็น้องสาวด้วยอะ85ค่ะ
ใช่ครับไม่มีเงินเปลี่ยนชุดเลย
คุณก็เปลี่ยนมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ค่ะจะเปลี่ยนกางเกง
ไม่ครับพอดีว่ากางเกงมันขาดใช่ครับ
เออบอก 77กระเป๋า
ขาดจริงหรือเปล่า
เปลี่ยนจริงครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูเลยแต่ถ้าเปลี่ยนสองรอบก็ต้องจ่ายสองเท่านะ
77 ค่ะ <laughs> บนหัวก็ฟ้าร้อง
อ้าวเงียบเลย
เปิดคนละ 300ได้ไหมครับ
แล้ว อืมคนละพันได้มา
คนละพันโอ้
ฟ้าร้อง จะไปแล้ว
นี่ขอพี่ชายคนนี้เลยครับ
เอ้ยยกโทรศัพท์แล้วพี่ชายผมชมพ
ไม่ใช่ครับขอ ไม่ใช่ครับขอคนละพันได้มา
ู
อุ้ยเขาไปเลยอะคนนั้นอะ คือบนหัวฟ้าร้องไม่ไหวแล้วอะหนูต้องตอมอแล้วอะทุกคน หนูกลัว
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
พี่สาวดีอะไรนะ
77ครับแล้วก็85ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ77กับ85แล้วชื่ออะไรอ่ะทำไมเสียงน่ารักจัง
โอ้ขอบคุณครับ
ชื่อว่าจุ๊บแจงนะ
ชุบแชงเหรอ
ใช่
เป็นคนที่ไหนอะ
เฮ้ย เหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึง
เป็นคนเนเธอร์แลนด์ครับ
ใช่ใช่ คนนิวซีแลนด์เหรอ
เหลืออีกคนนึงอีกคนนึงยังไม่เข้าบัญชีเลย
ชุบแชงยังไม่โอนให้มี่เลยอ่ะไม่เลิก85ครับ คนบ้านเดียวกันเลยนะเนี่ย สำเนียงก็เหมือนกันเลยเนี่ย
โอ้ น่ารักที่สุด ได้เท่าไหร่อะ
ทำไมเขาไม่คุยเลย
เอ้า
ไม่อยากคุยด้วยเลยเหรอ
ว่าไงนะ คุยชีแต่ขี้เกียจกดตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
ปกติมันก็ต้องคุยอยู่แล้วหรือเปล่า
จะไปแล้ว
พี่สาวทำอะไรอยู่หรอ
ฟ้าร้อง
ทำงานอยู่ครับ
ทำงาน
ทำงานอะไรอ่ะ
ใช่ครับ ทำงานขายยาครับ
ทำ
จะไปแล้วนะทุกคนคะเดี๋ยววันนี้
ได้เยอะไหม
ได้ไม่เยอะเลยครับช่วงนี้ขายยาไม่ค่อยออกเลย
ค่ะน่าจะขอตัวไปก่อนนะคะน่าจะเจออีกทีนึงตอนกลางคืนนะแล้วก็ น่าจะเป็นช่วงที่ทำ
พี่สาวของคนมีเบอร์ไหม
กิจกรรม
ฮะ
ฮะ
พี่สาว
เบอร์
ถ้าเป็นเบอร์นี้เบอร์ต้องแบบว่าตัวละอีก2,000ละตัวละ
ของคนมีเบอร์ไหม
ให้ไปแล้วนี่
2,000นะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ครับ
<laughs>
เจอกันไม่คุยกันเลยอ่ะเดี๋ยวจะขอเบอร์นี่เราไปคุยยังไงคือ
<laughs> เป็นคนพูดตรงๆเพราะผมยัง
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าแม่บอกว่าถ้ารักใครเขาบอกว่าพูดตรงๆใช่ไหม
ใช่แล้วใช
อ๋อ่ โอเคเขา
พี่พี่ต้องไปแล้ว
ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย
เจอกัน
บ๊ายบาย
เจอกันครับ
ครับ
ไปเดี๋ยวไม่ไปส่ง
ขอบคุณค่ะ แบบว่าหนักไม่ไหวแล้ว <laughs> ได้มาเท่าไหร่ 2,000ป่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องไปเหมือนกันฟ้าร้องดังมากไม่เข้านะเขาไม่ได้โอนให้มี่
ใช่ค่ะ เอ้าเหรอกระเป๋าอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ดูกัน ใช่เขาไม่ได้โอนมาก็แบบไป 15เขา
เดี๋ยวพี่โอนมา เออ
รวยวันนี้เราจะรวยเอากินเรียบ
อ๋อเราขอคนละพันเนาะเมื่อกี้ โอเค
เอ้ยขอบคุณค่ะ